สวนน่าอยู่ RV แบบขับเคลื่อนแล้วก็ลากรถ โอ้ยน่ารัก
เพื่อนๆมาดูจุดให้เช่าจอด RV ค่ะ ทั้งเป็นจุดที่ให้เช่าจอดที่ในเมืองนะคะ ในตัวเมือง หรือในที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ มีทุกเมืองเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่เป็น RV Travel Nurse ค่ะ ไปเมืองไหนก็มีจุดจอด RV ให้เช่า แล้วก็แต่ละที่นะคะ นโยบายก็ไม่เหมือนกัน บางที่ก็มีซุ้มให้นั่งเล่นนะคะ จัดสันทนาการพื้นที่ส่วนตัวเยอะค่ะ แต่บางที่นะคะก็จะแคบนะคะ ได้อยู่แต่ในบ้านก็มีค่ะ แต่หลายที่ที่เราไปนะคะ เราก็มีสิทธิ์เลือกเนาะเพราะมันมีหลายที่เลย เป็นอเมริกันสไตล์ที่เขานิยมกัน ไม่ค่อยนิยมเช่าโรงแรมค่ะ จุด RV จึงมีให้เลือกเยอะค่ะ ค่าเช่ารายเดือนนะคะ ก็แล้วแต่สถานที่และค่าครองชีพของที่นั่น ที่เราเคยเจอก็ 700 ถึง 1,200 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งผู้ทำ RV ให้เช่านี้นะคะ ก็ต้องดู